ส่องความคิดเห็นของชาวเวียดนาม เศรษฐกิจเวียดนามและไทยปัจจุบันแตกต่างกันอย่างไร สวัสดีครับ เมื่อช่อง YouTube ของเวียดนามได้ทำคลิปวิดีโอให้ความรู้เกี่ยวกับเศรษฐกิจของประเทศไทยในปัจจุบัน โดยเนื้อหาในคลิป แอดจะไม่ลงรายละเอียด แต่แอดจะนำเสนอความคิดเห็นของชาวเวียดนามว่าพวกเขามีความคิดเห็นอย่างไร เมื่อได้รับชมคลิปวิดีโอดังกล่าว ความคิดเห็นของชาวเวียดนามท่านแรก คุณวูทอง แอดมินครับ เนื้อหามันเกี่ยวกับอะไรผมไม่เข้าใจ ความคิดเห็นของท่านถัดมาคุณเหงียน ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามฉันชอบไปเที่ยวเมืองไทยมาก ฉันไปเที่ยวเมืองไทยมาแล้ว4 ครั้ง และยังอยากจะไปอีก อาหารอร่อยและการบริการขนส่งสาธารณะก็สะดวกสบาย สินค้าราคาก็แสดงชัดเจนไม่แพงเกินไป โดยรวมฉันพอใจมาก คุณวูเหงียนก็ได้เข้ามาตอบใต้คอมเมนต์ ประเทศไทยถือว่าการท่องเที่ยวเป็นหัวใจหลัก ในขณะที่ภาคเกษตรเพิ่งเริ่มมีการปรับปรุงให้ทันสมัยในช่วงทศวรรษที่ผ่านมา ดังนั้นเราควรเรียนรู้อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวจากเมืองไทย คุณเหงียนทุยก็ได้เข้ามาตอบ ฉันไม่อยากให้เดินตามรูปแบบการท่องเที่ยวประเทศไทย และไม่อยากให้พึ่งพาการท่องเที่ยวมากเกินไป เมื่อใดที่เกิดโรคระบาดและเกิดความขัดแย้งทางการเมือง นักท่องเที่ยวก็จะหายไป คุณเวียนเหงียนก็ได้เข้ามาตอบ ฉันไปเที่ยวเมืองไทยแค่ครั้งเดียวพอ เพราะฉันไม่คุ้นเคยกับที่นี่มากนัก และเพื่อนชาวเยอรมันของฉันก็ชื่นชมแหล่งท่องเที่ยวในเวียดนามมากกว่า เพราะที่เวียดนามไม่เลือกปฏิบัติกับชาวต่างชาติเหมือนที่ไทยปฏิบัติ คุณเหงียนทุยก็ได้เข้ามาตอบ ผมไม่รู้หรอกว่าอะไรดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาเที่ยวเมืองไทย ผมไปครั้งเดียวก็ดูธรรมดาปกติไม่มีอะไรพิเศษ ส่วนประเทศจีนผมคงไปเพราะแหล่งท่องเที่ยวของพวกเขาเยอะมาก ส่วนเกาหลีและญี่ปุ่นผมคงไปแค่ญี่ปุ่นก็พอ คุณเหงียนก็ได้เข้ามาตอบ ที่ไปที่มาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ประเทศไทยขึ้นชื่อเรื่องอาหารและผลไม้ สินค้าส่งออกนำเข้ามาจากไทย และที่สำคัญประเทศไทยเข้าง่ายออกง่ายไม่ต้องขอวีซ่าให้ยุ่งยากเหมือนประเทศอื่น ค่าพาหนะภายในประเทศยังถูกกว่าการเดินทางจากโฮจิมินห์ไปฮานอยเสียอีก คุณทงเหงียนก็ได้เข้ามาตอบ ฮะ งั้นไทยก็ไม่โดดเด่นเท่าเวียดนาม คุณเหงียนเย็นดูก็ได้เข้ามาตอบ แหล่งท่องเที่ยวของเวียดนามน่าจะดีกว่าไทยหลายเท่า แต่ที่ด้อยกว่าเราพัฒนาช้ากว่าไทยหลายเท่า คุณทันไทฮุยก็ได้เข้ามาตอบ เคยไปเที่ยวภาคใต้ของไทยหรือยัง คุณรู้จักสงครามกลางเมืองไหม?
ความคิดเห็นของท่านถัดมาคุณกี้เหงียน เวียดนามใช้เวลาเพียง 30 ปีเท่านั้นในการมาอยู่ในจุดที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน หลังจากถูกยกเลิกมาตรการคว่ำบาตรจากต่างประเทศ แต่ประเทศไทยใช้เวลาพัฒนาประเทศแบบสงบนิ่งมาเป็นเวลา 100 ปี จงภูมิใจเถิดที่เราใช้เวลาเพียง 30 ปีในการพัฒนาประเทศ ปัญหาของญี่ปุ่น ฉันอยากจะบอกว่าหลังจากเหตุการณ์ในครั้งนั้น สหรัฐได้สนับสนุนแผนการฟื้นฟูเศรษฐกิจของญี่ปุ่น เพื่อให้พวกเขาได้รับประโยชน์จากการรวมประเทศ ในปีค.ศ. 1975 เวียดนามยังอยู่ภายใต้การปกครองของพลพต ในปีพ.ศ. 1975 และอีกหลายปีต่อมาถูกคว่ำบาตรจนถึงปีค.ศ. 1955 เวียดนามจึงถูกยกเลิกมาตรการคว่ำบาตรจากนานาประเทศ คุณไขว้เหงียนก็ได้เข้ามาตอบ จัดเง่ามานานขนาดนั้นเลยหรือ คุณบาเทียนเทาก็ได้เข้ามาตอบ เพิ่งจะครบรอบ 50 ปี แต่นี่มาโมเมบอกครบรอบ 30 ปี คุณเหงียนเยนฮุยก็ได้เข้ามาตอบ คุณควรหาข้อมูลทางประวัติศาสตร์เพิ่มเติมนะว่าเวียดนามถูกยกเลิกคว่ำบาตรเมื่อไหร่ คุณโคเบาก็ได้เข้ามาตอบ ประเทศของเราก็ได้รับการช่วยเหลือจากสหรัฐในการฟื้นฟูหลังจากสงคราม และพวกเราก็ถูกคว่ำบาตรเช่นกัน คุณโนวาก็ได้เข้ามาตอบ ถ้าเวียดนามไม่อยู่ภายใต้การปกครองของฝรั่งเศส มันคงไม่เป็นแบบนี้ ในเวลาอันยาวนาน 50 ปี ฝรั่งเศสได้แยกดินแดนเวียดนามออกให้กับลาวและกัมพูชา ซึ่งลาวและกัมพูชาก็เป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศส พวกเขาไม่ต้องการให้เวียดนามแข็งแกร่งและเติบโต คุณทาวฟาร์มก็ได้เข้ามาตอบ ญี่ปุ่นโดนระเบิด2ลูกคงไม่เท่าไหร่เมื่อเทียบกับจำนวนระเบิดในเวียดนาม และต้องทนทุกข์ทรมานกับการสงครามต่อต้านถึง2ครั้ง คุณเจียเป่าก็ได้เข้ามาตอบ ก็จริงอยู่ที่จำนวนปริมาณระเบิดไม่เท่ากัน แต่พลังทำลายล้างของญี่ปุ่นนั้นใหญ่กว่ามากและเสียหายมากกว่าเวียดนาม ถ้าอเมริกาทิ้งระเบิดนิวเคลียร์ลงฐานทัพทหารของเวียดนาม พวกเราจะยังสามารถต่อต้านสหรัฐได้หรือ คุณฮุยเวียนเทาก็ได้เข้ามาตอบ ถ้าจะให้เทียบกับญี่ปุ่นคงยาก นอกจากญี่ปุ่นแล้วไม่มีประเทศไหนหลังพ่ายสงครามที่พัฒนาประเทศได้อย่างรวดเร็ว คุณยูเหงียนก็ได้เข้ามาตอบ ก็ลองให้สหรัฐทิ้งระเบิดนิวเคลียร์ลงกลางเมืองดูสิ แล้วไม่ได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐ ก็ดูสิว่าประเทศจะล่มสลายหรือไม่ ความคิดเห็นของท่านถัดมาคุณดังทิว เวียดนามคือลูกหลานเผ่ามังกรฟ้า ไม่มีประเทศใดเทียบเท่าได้ คุณธงเหงียน เศรษฐกิจของเวียดนามถูกครอบงำโดยชาวต่างชาติ มีเพียงอสังหาริมทรัพย์เท่านั้นที่อยู่ภายใต้เศรษฐีชาวเวียดนาม คุณฟาร์มธง ประเทศไทยมีข้อได้เปรียบเหนือเวียดนามหลายประการ เช่นได้รับความเสียหายจากสงครามน้อย มีการบูรณาการที่รวดเร็ว มีโอกาสเกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติน้อยมาก แต่คนไทยไม่ขยันเท่าคนเวียดนาม เพราะอิทธิพลทางพระพุทธศาสนา และความไม่มั่นคงทางการเมือง คุณวีเหงียน อย่างน้อยเมืองไทยของพวกเขาก็มีความรู้สึกมีความเจริญและมีอารยธรรมมากกว่าเวียดนาม เนื่องจากพวกเขาไม่ยิงกันเอง คุณโอเหงียน ค่าแรงขั้นต่ำเวียดนามยังราคาถูก ผู้คนยังยากจนกว่าคนไทย คุณโลเหงียน ประเทศไทยมีการสะสมทุนมาเป็นเวลานาน หากเวียดนามไม่มีช่วงเวลาพัฒนาที่น่าอัศจรรย์ การที่จะแซงหน้าประเทศไทยนั้นคงเป็นไปได้ยาก คุณเหงียน ผมไม่ทราบในระดับมหภาคนะครับ แต่ผลิตภัณฑ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ประกอบในประเทศไทยยังดีกว่าประกอบในเวียดนาม ไม่ว่าจะเป็นหม้อหุงข้าว เครื่องปรับอากาศ ทีวี และอื่นๆอีกมากมาย ผมทำงานเกี่ยวกับพยาธิวิทยา และความจริงก็คือการได้รับทุนไปเรียนที่ประเทศไทย เป็นความฝันของแพทย์หลายคนในเวียดนาม คุณลินเหงียนก็ได้เข้ามาตอบ 10 ปีที่แล้วนะใช่ ปัจจุบันการแพทย์เวียดนามพัฒนาแล้ว คุณเคนเหงียนก็ได้เข้ามาตอบ คุณเรียนแพทย์สาขาไหน การแพทย์ในเวียดนามก็พัฒนามามากแล้ว ผมไม่เคยได้ยินชื่อเสียงของประเทศไทยเกี่ยวกับวงการแพทย์ เคยได้ยินแต่สวีเดน สวิตเซอร์แลนด์ ไอร์แลนด์ ส่วนเรื่องยาก็มีแต่ประเทศอินเดียไม่เคยได้ยินชื่อเสียงเกี่ยวกับประเทศไทย และอุตสาหกรรมการแพทย์ คุณทานเหงียนก็ได้เข้ามาตอบ การแพทย์ของไทยยังตามหลังยุคก่อนเยอะมาก หากคุณต้องการเรียนแพทย์คุณสามารถไปเรียนที่เกาหลี สหรัฐอเมริกา เยอรมนี หรือไต้หวันก็ได้ ไม่มีใครบอกคุณให้ไปเรียนแพทย์ที่เมืองไทยหรอก คุณฟาร์มเหงียนก็ได้เข้ามาตอบ คุณไม่ได้เรียนจบแพทย์ หรือทำงานแพทย์สถานีอนามัยประจำจังหวัดห่างไกล แต่คุณมีความฝันที่จะเรียนแพทย์ที่ประเทศไทย คุณทานเหงียนก็ได้เข้ามาตอบ ผมเรียนพยาธิวิทยามาเป็นเวลา 7 ปี และเพิ่งเรียนจบปริญญาตรี เพื่อนของผมซึ่งอายุมากแล้ว เคยเป็นแพทย์อายุรกรรมไปศึกษาต่อปริญญาโท ทุกการสัมมนาพยาธิวิทยา ในการสัมมนาจะมีวิทยากรชาวไทยอย่างน้อย2ท่าน ซึ่งได้รับการแนะนำว่าเป็นอาจารย์ที่อาวุโสและเชี่ยวชาญที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คุณทานธงก็ได้เข้ามาตอบ ขอโทษนะครับ บางสาขาที่คุณเรียนไม่จำเป็นต้องไปถึงประเทศไทย ผมก็เรียนพยาธิวิทยา อาจารย์ที่นี่ก็อยู่ระดับแนวหน้าหลายท่านครับ คุณคิวเหงียนก็ได้เข้ามาตอบ การพัฒนาประเทศเวียดนามของเราไม่ยั่งยืนเท่าประเทศไทย เวียดนามมีการแบ่งที่ดินเป็นแปลงๆแล้วขายลงทุนเพื่อเก็งกำไร ไม่ได้สร้างมูลค่าเพิ่มอย่างแท้จริง ขณะที่ประเทศไทยพัฒนาไปก่อนหน้าเรามีความรู้มากมาย การท่องเที่ยวที่หลากหลาย เทคโนโลยีที่มากมาย การผลิตที่ยั่งยืน หากเวียดนามจะแซงหน้าไทยจริงๆ ต้องให้คนรุ่นใหม่อีก 5-10 ปีช่วยกันพัฒนาเวียดนามให้มากขึ้น คุณพังเหงียน สิ่งที่ไทยมีปัญหามากกว่าเวียดนามคือเศรษฐกิจที่ไทยคนจีนควบคุม ส่วนเวียดนามมีปัญหามากกว่าไทยคือเศรษฐกิจภาคเอกชน เราต้องยอมรับว่าเศรษฐกิจของเรายังใหม่เกินไป และธุรกิจที่อ่อนแอเทียบกับไทยไม่ได้ คุณพุกเหงียนก็ได้เข้ามาตอบ นายกรัฐมนตรีของคนไทยเขาก็เป็นคนจีนด้วย คุณภูมาก็ได้เข้ามาตอบ ทุกคนเป็นคนไทยพูดภาษาไทย คนไทยเชื้อสายจีนก็ไม่พูดภาษาจีน คุณหมานฟาน ประเทศไทยมีเมืองหลักเพียง2เมืองคือกรุงเทพและภูเก็ต เวียดนามมีเมืองใหญ่มากมาย และคนเวียดนามก็ขยันกว่าคนไทยมาก คุณเบาทง ฉันทำงานให้กับบริษัทต่างชาติ สินค้าไทยมีชื่อเสียงไปทั่วโลก ครอบครัวของฉันก็ใช้เครื่องปรับอากาศจากประเทศไทย สินค้าไทยได้รับการจัดอันดับที่มีคุณภาพสูงกว่าเวียดนาม ไม่ว่าจะเป็นสินค้าประเภทใดก็ตาม คุณฮักเหงียน สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเวียดนามไม่มีเทคโนโลยีหลักในการประกอบและแปรรูป การท่องเที่ยว อีก100 ปีข้างหน้าประเทศไทยก็ยังคงมีเทคโนโลยีที่ดีกว่า คุณทาวแวน คุณรู้หรือไม่ว่าอุตสาหกรรมการค้าปลีกในเวียดนามกำลังถูกไทยเข้าครอบงำ และไม่สามารถแข่งขันในตลาดภายในประเทศ คุณแทนดาวก็ได้เข้ามาตอบ อะไรคืออุตสาหกรรมค้าปลีกกำลังถูกครอบงำ คุณคิดว่าคนเวียดนามซื้อของแค่ในบิ๊กซีหรือ คุณดันฮุย ไทยเทคโอเวอร์คืออะไรครับ ผมไม่เข้าใจ พูดชัดๆให้ผมเข้าใจหน่อยครับ ความคิดเห็นของท่านถัดมาคุณฮุยเหงียน หลายคอมเมนต์ยังหยิ่งยโส คุณควาทิน GDP ต่อหัวของเรายังต่ำกว่าประเทศไทยมาก อย่าเพิ่งพากันดีใจ คุณไมฮัน เวียดนามมั่งคั่งจากนักลงทุนต่างชาติ หากนักลงทุนต่างชาติถอนตัวออกไปจะประสบปัญหาทันที คุณตังฮาวก็ได้เข้ามาตอบ ประเทศกำลังพัฒนาส่วนใหญ่ก็เป็นแบบนี้ แรงงานราคาถูก ทำงานโรงงาน บริษัทขนาดใหญ่ หากต้องพึ่งพาตัวเองเราต้องมีเทคโนโลยีชั้นสูงเหมือนญี่ปุ่นและเกาหลี คุณออลลี่ แรงงานในเวียดนามยังราคาถูก และยังคงยากจนกว่าไทยมาก คุณโฮชิน เวียดนามที่เริ่มพัฒนาประเทศตามหลังไทย และเหนือสิ่งอื่นใดกำลังจะแซงหน้าไทย และนี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวเวียดนาม รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ